สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงก็จะพาเพื่อนๆมาดูบอนสีกันนะคะว่าบอนสี ที่สมควรจะปลูกไว้ในบ้านและเป็นสิริมงคลนะคะแก่ผู้ปลูกมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะที่หลักๆนะคะเพื่อนๆด้านส่วนตัวนะคะกุหลาบแดงก็จะปลูก บอนสีกวนอิมนะคะ บอนสีกวนอิมตัวนี้จะปลูกเยอะมากเลยค่ะเพราะว่า ความรู้สึกส่วนตัวนะคะเนี่ยค่ะ คือ สีขาวเนี่ยค่ะเป็นบอนสีกวนอิมที่ปลูกแล้ว ถูกโฉลกแล้วก็ดี กับผู้ปลูกมากๆนะคะด้านส่วนตัวนะคะแล้วก็อยากแนะนำเพื่อนๆว่าสำหรับใครนะคะใครที่ยัง ไม่มีนะคะบอนสีกวนอิมตัวนี้ก็หาปลูกได้นะคะเพราะว่า เวลาเราปลูกเยอะๆนะคะเพื่อนๆมองแล้วมันจะสบายใจแบบ ใจจะสบายตาก็จะสะอาดประมาณนี้ค่ะมัน คือความรู้สึกจากใจเลยนะคะเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆลองปลูกนะคะ ก็เป็นบอนสีกวนอิมนะคะบอนสีขาวนี่แหละ บอนสีขาวเป็นสหเดชะแล้วก็บอนสีกวนอิมนี้ปลูกได้เลยนะคะเพื่อนๆคืออยากแนะนำเลยนะคะปลูกแล้วจิตใจดีมากสำหรับคนในบ้านนะคะ แล้วก็ แนะนำนิดนึงว่าถ้าเพื่อนๆจะปลูกนะคะ ก็อยากให้ปลูกแบบหลายๆกอนะคะ เนี่ยปลูกหลายๆกอแบบนี้นะคะเพื่อนๆเพราะว่า เวลาเราเห็นแล้วมันรู้สึกว่าจิตใจเราจะอ่อนละมุนนะคะ จากที่เป็นคนอารมณ์ร้อนมองไปแล้วมันจะรู้สึกว่า รู้สึก จิตใจเราจะดีมากๆเลยนะคะเหมือนอย่างเช่นต้นนี้นะคะเพื่อนๆลองสังเกตนะคะว่าเขาสวยขนาดไหนนะคะ เวลาเรามายืนดูบางทีอารมณ์ ไม่ดีมาเรามายืนมองต้นนี้นะคะต้นขาวขาวแบบนี้นะคะเพื่อนจะรู้สึกแบบดีมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ ก็ คือด้านส่วนตัวเลยนะคะอยากแนะนำเลยนะคะใครที่ยังไม่มี หาปลูกไว้เลยนะคะเพราะว่าสวยงามมากๆนะคะแล้วก็มองแล้วสบายตาสบายใจแล้วก็การจัดนะคะการจัดกุหลาบแดงก็จะจัดแบบไว้ด้านบนเลยนะคะสีขาวนี่คือเป็นบอนที่ทรงพลังมากนะคะ ด้านส่วนตัวนะคะเพื่อนๆอยากแนะนำว่าด้านส่วนตัวนะคะ แต่ละกอนะคะแน่นมากเลยค่ะเพื่อนๆเวลาเครียดๆเดินมานะคะมองสีขาวแล้วรู้สึกสบายใจนะคะ นี่แหละค่ะ แต่ละต้นนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะก็ปลูกไว้นะคะแบบ ความ ความรักด้วยส่วนตัวนะคะคือชอบมากๆเลยนะคะ จำพวกราชินีแห่งไม้ใบนะคะปลูกแล้วเรารู้สึกดีมากๆเนี่ยแหละค่ะปลูกหลายๆสีนะคะเราก็สบายตาแล้วก็สบายใจนะคะ แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่สมควรจะปลูกนะคะ ก็จะเป็นบอนสีฮกหลงนะคะเพื่อนๆ บอนสีฮกหลงนะคะนี่แหละค่ะก็จะมีหลายตัวนะคะอยากให้เพื่อนๆเอา ลองไปปลูกดูนะคะแต่ว่า เรามีหลายสีมันก็ดีนะคะนั่นแหละค่ะก็จะมีให้เห็นกันนะคะแต่หลักๆนะคะ ก็จะสวยทุกต้นนะคะเพื่อนๆสวยทุกต้นนะคะ แต่อยากให้ปลูกก็คือ ตัวนี้จะเป็นฮกหลงนะคะเนี่ยฮกหลงตัวนี้ก็คือปลูกไว้ ในแนวรอบนอกนะคะจะเป็นมงคลแก่ผู้ปลูกนะคะเพื่อนๆ ก็จะปลูกไว้แบบนี้นะคะด้านส่วนตัวนะคะ ก็เราเป็นคนที่ชอบบอนสีนี่ค่ะชอบนะคะโดยหลักๆแล้วคือชอบมาก เพราะว่าเวลาเราเครียดๆเดินมาแล้วเห็นแล้วมันมีความสุขนะคะ นี่แหละค่ะบอนสีฮกหลงนี่คือเยอะมากนะคะที่ปลูกไว้เนี่ยก็คือเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ก็เพิ่งปลูกไว้ก็เยอะนะคะแล้วก็จะให้ดูทุกๆต้นเลยนะคะว่าที่ปลูกไว้เป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆก็ สามารถเอาไปปลูก ได้นะคะเนี่ย ก็มีหลายสีสันนะคะบ้านก็ ทำให้เป็นสิริมงคลกับผู้อยู่อาศัยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะก็ปลูกไว้เยอะขนาดนี้ค่ะ นี่คือเยอะมากนะคะเพื่อนๆเยอะจริงๆค่ะ <laughs> เยอะมากและนี่คือ นี่แหละค่ะฮกหลงนะคะฮกหลงมีหลายสายพันธุ์นะคะเพื่อนๆนี่แหละ ก็เลยให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าบอนสีฮกหลง นี่ค่ะ เนี่ยค่ะแต่ละต้นนะคะก็เริ่มจะขยับขยายออกมาเยอะแยะมากมายนะคะก็ปลูกกันเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะมากนะคะเนี่ย นี่ก็ฮกหลงนะคะต้องการปลูกเป็นพุ่มเป็นกอก็ปลูก แบบที่ในคลิปก่อนๆเคยแนะนำกันได้นะคะ และนี่ค่ะต้น ที่มันใหญ่มากนะคะต้นนี้คือ กอใหญ่มากแล้วนะคะเนี่ย แต่ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ สีก็ยัง ไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวจะทำสูตรกัดสีให้นะคะ สีก็เริ่มจะขยับออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ย สีเริ่มสวยแล้วนะคะ สีที่เพิ่งออกใหม่นะคะเนี่ยเริ่มสวยแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ก็มีหลายตัวนะคะเพื่อนๆหลายตัวอยู่นะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะเพื่อนๆต้นนี้ก็คือเจ้ากรุงนะคะเจ้ากรุงเดนมาร์กก็คือ ถ้าเราปลูกในบ้านเราก็คือเป็นเจ้าบ้านนะคะเป็นเจ้าบ้านเป็นเจ้าเมืองนะคะ เนี่ยค่ะก็จะ ปลูกแล้วจะรู้สึก คุ้มครองเราดีมากนะคะเจ้ากรุงเดนมาร์กเปรียบเสมือนเจ้าของบ้านนะคะ แล้วก็สิ่ง ที่คอยปกปักรักษาเรานะคะคือเจ้ากรุงตัวนี้นะคะ เจ้ากรุงตัวนี้คือถัดลงมาเลยนะคะด้านส่วนตัวที่กุหลาบแดงปลูกไว้นะคะ นี่แหละค่ะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่แหละค่ะเป็นไม้มงคลทั้งนั้นนะคะแต่ว่าสำหรับบอนสีนะคะสำหรับบอนสีกุหลาบแดงก็จะใช้อยู่ที่ขาดไม่ได้และที่ต้องการให้เพื่อนๆลองปลูกก็มี3ตัวหลักๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะที่ชอบนะคะก็คือบอนสีกวนอิมนี่แหละนะคะ บอนสีกวนอิมนี่คือด้านความชอบส่วนตัวนะคะก็เลยขยายเยอะนะคะเนี่ย ขยายจนเยอะมากนะคะเพื่อนๆดูความที่ เราปลูกแล้วเราก็สลับสีแบบนี้ได้นะคะ นี่แหละค่ะสลับ แบบนี้เลยนะคะ นี่แหละค่ะ ปลูกได้แบบนี้นะคะ จะเป็นมงคลนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆลองเอาไปปลูกกันได้นะคะเป็นเคล็ดลับที่เอามาบอกกันนะคะด้านส่วนตัวนะคะกุหลาบแดงจะปลูกเยอะนะคะบอนสีกวนอิมแล้วก็ฮกหลงนะคะเนี่ยค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะเนี่ย นี่แหละค่ะ ก็มีหลายตัวนะคะแต่หลักๆคือบอนสีฮกหลงจะเยอะนะคะเพื่อนๆเยอะมากนะคะ ตัวอื่นก็ตามมานะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เยอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสับปะรดสีนะคะเพื่อนๆเยอะขนาดไหนดูเอานะคะยาว <laughs> มีคนถามว่าขายต้นไม้เหรอก็ทำไว้สวยงามนะคะนี่แหละค่ะ ก็ฝั่งนี้ก็มีนะคะเนี่ย ก็เยอะนะคะเนี่ยเยอะอยู่นะคะ ก็โอเคนะคะสำหรับ คลิปนี้ ก็มีเคล็ดลับที่เอามาฝากกันแบบง่ายๆนะคะก็คือการที่เราปลูกบอนสีให้เป็นมงคลกับเราก็คือมีบอนสีกวนอิม บอนสีฮกหลงบอนสีเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ3ตัวหลักๆนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้นะคะมีคลิปดีๆก็จะเอามาแบ่งปันกันอีกนะคะ นี่แหละค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ